อ่านำมาเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เนาะเขียนใส่กระดาษพับใส่ฝาแล้วก็หย่อนลงกล่องรับชิ้นส่วนของเราได้เลย วันนี้สี่ทุ่มครึ่งโดยประมาณค่ะ จับแจกทองกับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้โห
เอางี้เอางี้เลยในฐานะที่น้องอุ๋งอิ๋งมาหาที่หน้าบูธกิจกรรม
วันหนาหนึ่งหาศูนย์
ใช่แล้วจ้ะ
วันนี้เนี่ยปกติเสื้อพรีเมียมตัวนี้ต้องต้องซื้อถึงห้า
เราเล่นแล้วพี่น้องครับ
ห้าแพ็ค
แพ็คหรือว่าห้าร้อยบาท
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เราให้น้องอุ๋งอิ๋งสักสามสิบดีไหม
ว่ายังไงจ๊ะ
เอาไปเลยสามสิบปกติต้องซื้อหนึ่งลัง
อ่า
อีหลามาบูธเอ็มลอยครับ
ห้าร้อยบาทวันนี้ผมให้เพียงแค่สามสิบขวดสามร้อยเอาเสื้อพรีเมียมตัวนี้ไปเลย
โอ้โหนี่เลย
สามสิบอยากได้ไหมสามสิบผมให้สามสิบพอ
โอ้ย
สามสิบสามท่านปกติเสียห้าร้อยวันนี้เอาไปสามร้อยแถมฝาเปล่าให้อีกสามสิบฝาเอาไปเขียนชื่อ
โอ้โห
บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ
นามสกุลเบอร์โทรศัพท์ทางด้านโน้น
คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
และที่สำคัญ ที่สำคัญได้ถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วย
นะ
พ่อหนึ่งชุดมาแล้ว
โอ้โห มาแล้วจ้ะหนึ่งเซต
อีกสองอีกสอง ตัวนี้นะตัวนี้นะพ่อไหม
หมานขนาด
พ่อไหม พ่อไหม ใส่ไม่ได้ผมยังใส่ได้เลยทำไมพ่อ พ่อเชื่อผมพ่อใส่ไม่ได้พ่อเอากรรไกรถากขึ้นเลยพ่อ <laughs> ถากจากข้างหลังขึ้นไปเลยเอาหนึ่งสิทธิ์มาแล้วอีกสองสิทธิ์ สามร้อยบาทได้ฝาเปล่าอีกสามสิบฝาได้เล่นเกมหมุนรางวัลด้วยนะครับอีกหนึ่งสิทธิ์ มา
บอลเนี่ยนะ
หนึ่งท่าน
ฮะ
นับหนึ่ง
ในรถดิบ่แล้วผมมาคนเดียวผมมาตัวบนมาด้วยนี่
นับสอง สองนิด สองหน่อย
เรา
สองน้อยสองนิดนึง
แมนเดี๋ยวเราสิมาย่ำเดี๋ยว
สองนิดก็ปิด
จากแล้วคนสิมาน้ำต่อ
ผมว่า น่าจะมีพ่อคนเดียวแล้วเอาถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวใจเย็นนะเดี๋ยวเราจะให้ถ่ายหน้าบูธเลยคุณพี่อยากได้ไหม สามร้อยบาทวันนี้ปกติเสื้อตัวนี้เนี่ยพรีเมียมโอลิกตัวนี้ตัวละหกร้อยเก้าสิบบาทต้องซื้อทั้งหมดห้าร้อยบาท ถึงจะได้เสื้อหนึ่งตัววันนี้ผมให้เพียงแค่สามสิบขวด
แนวใดอีก
สามสิบขวดเพียงสามร้อยบาทเท่านั้นรับไปเลยหนึ่งตัวจากน้องหญิงเลยนะเดี๋ยวน้องหญิงมอบให้เลย
เดี๋ยวเตรียมของได้เลยนะ
อีหลามอบโชคครับ
เออน้องอุ๋งน้องอุ๋งเตรียมของเลยน้องอุ๋ง
คะ
<laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปกับน้องอุ๋งหญิงเลยเดี๋ยวให้น้องอุ๋งอุ๋งเตรียมของให้ก่อน มาแล้วอุ๋ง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  มาทางนี้ลูก สามสิบขวดไม่ใช่สามสิบบาทสามสิบขวดจากเสด็จแม่สามสิบขวดสามร้อยบาทปกติต้องซื้อทั้งหมดห้าแพ็คเอามาอีกหนึ่งชุดแล้วมาคุณแม่มาหาหนูแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะตะโกนทำไมเหมือนกันอยู่แค่นี้
ได้ได้เสือ
ได้เลยไม่มีปัญหาหรอกวันนี้
ได้เสือสะ
วันนี้ได้ถ่าย
แต่ก่อน
สามร้อย
ปกติเขาขายห้าแพ็ค
เดี๋ยวแจ้งเลยนะแม่มานี่หา
อืม
ได้เสื้อวันนี้ลดพิเศษสามสิบ
เอาได้ไหมสามแพ็ค สามแพ็คปกติผมปกติเสื้อตัวนี้ต้อง
สามแพ็ค
สามแพ็คกับสามร้อย
ซื้อห้า
อ่าสามร้อยได้เสื้อ
แล้วว่าว่างันสามร้อยได้เสื้อได้ลูกก็อีหลาพ่อป้าได้
แมนเอาไหม
อันนี้อันนี้ซื้อซื้อสามแพ็คปกติอยู่แล้ว
บ่แมนเสื้อนี่ เสื้อนี่มีมูลค่าสามร้อยกว่าถึงสี่ร้อยกว่าบาท
อันนี้มันมีสีเดียว สีนี้
เพราะว่าผมเคยเก็บฝาแรก
อีกสีหนึ่งจะเป็นสีสะเกต
เอาเขาท่าตัวเลยไหม
สามร้อยปกติต้องซื้อห้าสิบขวด
เขาท่าจังไหน
เอาไม่เอา เอาไปแล้วหมดแล้วหมดรอบหมดรอบสามชุดมาแล้วมีใครอยากเอาเพิ่มไหมเบิ้ลไหมน้องหญิงให้ไหมให้ไหมให้ไหมถ้ามีคนจะซื้อเพิ่มให้ไหม
ฮะผมเป็นเรือ
ให้ไหม ให้ไหมให้เลยเนาะ
แม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อว่าทำไมมันมืดๆยังไม่มีใครจ่ายตังค์หรือเปล่า มีคนจ่ายตังค์หรือยังจ๊ะ คนไหนยังไม่ได้จ่ายตังค์คน นี้รับพร้อมจ่ายมามามารับของเลยมาน้องฟ้าจ๋าน้องฟ้าถือพี่หน่อย เอาได้อีกชุดหนึ่งมีผมเขาขออีกชุดหนึ่งได้ไหมน้องหญิงคุณพ่อขอให้อีกชุดหนึ่งได้ไหมเอาชุดสุดท้ายไม่มีแล้วนะ
ถือว่า
มีเบอร์เดียวเลยวันนี้เบอร์
มอบโชควะเนี่ย
L ใส่ได้ป๋าเชื่อผมเบอร์
โอ้เสือนะ
L ป๋าใส่ได้สบาย
เสือกับคุ้มนะครับ เพราะว่าเสื้อนี่เป็นเนื้อผ้าดีมากเป็นเป็นเสื้อเนื้อผ้าวาลิกนะครับ
เชื่อผมไม่มีปัญหา ช่างภาพถอยหลังไปหน่อยช่างภาพ ไม่ไม่ช่างภาพผมคนเดียวนะไม่ไม่หนูแหละหนูถอยไปเลยถ่ายให้เห็นภาพรวมหน่อยว่าพี่ๆน้องๆเรามารวมกันเอออย่ามาถ่ายหน้าพี่หลายหน้าพี่มันใหญ่ปะนี่
ทีมชาติไทยเอ็มร้อยนะครับ เนื้อผ้าวาลิกนะครับ แต่เสื้อกับสามร้อยกว่าแล้วครับถ้าตีเป็นเงินนะครับ
น้องอุ๋งไม่รู้เรื่องเลยน้องอุ๋งอุ๋งนี่ เอามาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอโปรโมชั่นเมื่อกี้ก่อนใครที่ยังไม่ได้โปรโมชั่นเมื่อกี้เดี๋ยวรอก่อนนะแป๊บหนึ่งนะพ่อเดี๋ยวก่อนนะสี่ท่านเมื่อกี้ที่สามร้อยบาทยกมือขึ้นสี่ท่านหนึ่งสองสามสี่เอามาเดี๋ยวสักครู่นะครับพี่พี่จ๋าหนูขออนุญาตนะเอาพี่มาตรงนี้เดี๋ยวให้น้องหญิงอยู่ตรงกลางเลยคุณแม่คุณแม่มาทางนี้ เดี๋ยวถ่ายทีเดียวเดี๋ยวหนูให้ถ่ายทีเดียว เดี๋ยวถ่ายทีเดียวได้ไหมเดี๋ยวเสียเวลาน้องเดี๋ยวเสียเวลาน้องทีเดียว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 แม่ซื้อของอยู่แล้วแม่เดี๋ยวได้ถ่ายอยู่แล้ว เอามามายืนหน่อยเร็ว ทีมงานผมไปไหนหมดแล้วทีมงานผม เอามาพ่อด้วยอีกหนึ่งชุดมาขอหน่อย
อ่าเดี๋ยวยืนข้างๆก่อนนะคะ
คนนี้คนนี้ยังไม่ได้จ่าย เอาคนนี้กำลังสแกนคนนี้เงินสดจ่ายหรือยังจ่ายไปแล้วป๋าป๋าจ่ายแล้ว
เรามาถ่ายรูปก่อนไหม
มา
พอได้หรือยังจ๊ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ
แม่อย่าเพิ่งไปถ่ายรูปรวมก่อน ได้ได้ได้รอก่อนฟังผมก่อน
อ่าสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ซื้อเอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
ให้ให้ฟังผมก่อนเดี๋ยวได้หมุนแน่ถ้าดื้อปุ๊บผมไม่ให้หมุนเลยผมจะให้หมุนตัวเองแทน
เนาะ
<laughs> เอาถือเสื้อโชว์หน่อยพ่อพ่ออย่าพึ่งนะ เอาพ่อจะถ่ายเหรอพ่อจะถ่ายเหรอ ไม่ไม่ไม่โปรโมชั่นเมื่อกี้ก่อนไงมันคนละเสื้อคนละตัวไงค่ะลูก เอาสามตัวสี่ตัวอีกหนึ่งตัวอยู่ไหนคุณแม่เสื้อแม่อยู่ไหนแม่เอาเสื้อมาถือถ่ายรูปให้หนูก่อน รูปหล่อรูปหล่อมากับแม่บ้างรูปหล่อมานี่มามานี่มามาถือนี่มามามาถือนี่ลูก หนูถือเข้ากล้องไหมหรือหนูอยากเข้ากล้องไหม โอเคหนูอยากเข้าเดี่ยวเนาะหนูอยากเข้ากล้องเนาะโอเคหนูรอตรงนี้แหละ
โอ้โชคดีเลยครับพี่น้องครับ สามแพ็คสามร้อย
เอามา
ได้ถ่ายรูป กับอีหลาแล้วก็ได้เสื้อพร้อมบาด
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตชูเสื้อหน่อยนะแม่ชูเสื้อหน่อยนะอ่าอย่าเบียดน้องมากนะแม่ เดี๋ยวน้อง ล้ม <laughs> พ่อ
มากันได้หลายนะครับพี่น้องครับพุทธมณฑลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
พ่อจ๋าพ่อกระต้อนออกให้หนูนะ พ่อกระต้อนออกให้หนูนะโอเค
ชมฟรีวันสุดท้ายนะครับพี่น้องครับ
เอามาทุกคน มองกล้องมองกล้องนับ one two three up up หนึ่งสอง up เรียบร้อยครับผมหมดโปรโมชั่นเอาปรบมือดังให้ทุกท่านหน่อยแล้วขอบคุณน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับเอาอุ๋งอุ๋งเชิญเลยอุ๋งอุ๋ง
นี่แหละครับภารกิจอีหลานะครับพี่น้องครับ
เออขอบพระคุณค่ะ นี่สำหรับท่านใดเนาะมีฝาเปล่าเนาะคุณพี่คะอย่าลืมนำมาเขียนชื่อนะเขียนชื่อนามสกุลเบอร์
น้องน้องอิง ไหนคนไหน
ค่ะ
บรรยากาศดีครับอากาศก็ดีนะครับ
อ่า อ่าเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ค่ะ เขียนใส่กระดาษพับใส่ฝาแล้วก็หย่อนลงกล่องรับชิ้นส่วนของเรานะคะ หย่อนที่กล่องฝาหน้างานตรงนี้นะคะคุณพี่ขามาหย่อนตรงนี้ได้เลยนะคะ
ตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้
วันนี้จับแจกทองกับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ จับแจกสองรางวัลเลย รางวัลละ สามพัน บาทค่ะ คุณพี่จ๋าแบ่งเป็นรางวัลที่นำฝามาจากทางบ้านค่ะ แล้วก็รางวัลที่ซื้อ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่หน้างานของเราค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ผมขออนุญาตนะครับบอกงี้ก่อนเลยว่าปกติเนี่ยนะฮะเสื้อพรีเมียมวอลเล็ตตัวนี้ต้องซื้อทั้งหมดห้าแพ็คห้าสิบขวด
ใช่แล้วค่ะ
ถึงจะได้ไปแต่วันนี้น้องอิงมาหาเอาไปแค่สามแพ็คแต่หมดโปรโมชั่นแล้ว
ใช
แต่สำหรับค่ำคืนนี้แจกกันทั้งคืนแจกกันแบบยาวๆใครที่หูดีเอาหูมาด้วย
่ อ่า
ตั้งใจฟังให้ดี
รอฟังคำว่า
เออวันนี้แจกทุกคืนแจกทั้งคืนเลยแต่หนึ่งขวดสิบบาทสองขวดยี่สิบสามขวดสามสิบจัดจำหน่ายเหมือนเดิมแต่ไม่มีฝาเปล่าแถมให้ยกเว้นต้องเป็นห้าขวดเราแถมฝาให้ห้าฝานะครับซื้อห้าขวดขึ้นไปเรามีฝาเปล่าแถมให้เอาไปเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์โดยที่ไม่ต้องเปิด
ห้า
อย่าลืมเด้อพี่น้องครับยี่สิบสี่ยี่สิบห้าครับเรามีกลุ่มปิดสาวน้อยเพชร
ฝาเลยแม้แต่ฝาเดียวครับเอาเชิญต่อเลย
ใช่แล้วค่ะนี่
บ้านแพงนะครับ ร้อยเก้าสิบเก้าบาททักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจได้เลยครับสองวันเลยครับ
ไปน้องบอกว่าอยากเล่นเกมอ่านี่เลยจัดรายการโปรโมชั่นอยู่ที่ซื้อห้าขวดขึ้นไปค่ะได้จับรางวัลในกล่อง
ทั่วทาง ระยองชลบุรีแล้วครับพี่น้องครับ
นะนี่
มาพบพอกันได้เลยโซนทางคุณนะครับ
เดี๋ยวแถมฝาเปล่าให้ด้วยอีกห้าฝาค่ะคุณพี่ฝั่งนู้นรับไหม
โอ้สุดยอดครับ ความมักความเมตตา
มาได้เลยนะคะคุณพี่จ๋า
มื้อนี้คาดว่าอัญญะอยู่หรอกครับพี่น้องครับ
เดินมาหาทีมงานของเราได้เลยสวัสดี
อย่าลืมมามวนจอยกันได้ครับ
ค่ะห้าขวด
นี
ไม่รับ่หนึ่งแพ็คไปเลยล่ะจะได้จับรางวัลสองลูก
บรรยากาศดีมากนะครับ
หนึ่งร้อยบาทเอาเลยไหมหนึ่งแพ็คเลยไหม
โอ้คุณ ตำบลคนอีสาน
เอาห้าขวดก็พอโอเคจ้า
จังหวัดขอนแก่น ขอนแก่นมหานครนะครับ
ฝั่งนี้ห้าขวดคุณ สวัสดีจ้าอาจับรางวัลได้เลยจ้า
มากันหลายๆครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับ
อยากจกหรืออยากหมุน
ยี่สิบเจ็ดก็อย่าลืมนะครับ
จกไข่พ่อกี่ขวด
เปิด ฤดูกาล
สองขวดโอเคเราไม่รีบเราแป๊บเดียวเรา
สองขวดโอ้โห
รถแห่สาวหน่อยสิบสองล้อครับ
สบายมากแป๊บเดียวแป๊บเดียว
จับรางวัลในกล่องนำโชคได้เลยจ้ะโอ้โหเสร็จแล้ว
อ่า อยู่ที่วันเกิดท่านสตจันทร์สมุทรปราการครับ
สองขวดอันนี้ห้าขวดแต่พ่อห้าขวดอีกนะ
อ่าคุณพ่อนำฝาไปเขียนชื่อส่งลุ้นรางวัลได้เลยนะคะ
ชมฟรี นะครับ
ครับเอ็มร้อย
พัดเอ็
ขอบคุณทุกกำลัง
ห้าสิบ
มร้อยห้าสิบจ้า
ใจครับสวัสดีครับ